สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับมุก my family channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมุกแค่อยากจะมาบอกว่า ให้จดจำความเอ่มความคิดถึงความลึกๆอะไรอย่างนี้เอาไว้นะคะถ้าทุกคนอยากจะรู้นะคะว่าทำไมต้องจดจำด้วย
เวลาไปล้างน้ำแม่แปรงฟันแม่จะมาทุ่มเสื้อผ้าเลยแล้วไปล้าง
ล่ะคะ โอเคค่ะทุกคน
ครูมาให้ไล่ถามหาก็บอกให้
โอเคนะทุกคน งั้นเดี๋ยวมุกจะบอกนะคะ ก็อยากจะบอกนะคะ อันนี้มุกไม่ได้ล้อเล่น แล้วก็มันเป็นความจริงด้วยนะ คือต่อจากนี้มุกจะไม่ได้ถ่ายคลิปอีกแล้ว ดีไม่ผิดค่ะ มุกจะไม่ได้ถ่ายคลิปอีกแล้ว เพราะอะไรเหตุผลส่วนตัว ไม่สามารถบอกได้ แต่มุกรู้ว่ามุกไม่สามารถถ่ายคลิปอีกแล้ว ถาวรเลย ถาวรเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมุกมาตลอดนะคะ แล้วก็เหตุผลด้วยไงว่าแบบมันมีคนดู แต่ว่ามันไม่มีคนติดตามอ่ะ ทำแบบทำดีเท่าไหร่ก็ไม่มีใครติดตามแบบคลิปอะมันไม่ใช่แบบทำยากๆนะ เออ คลิปมันแบบ มันแบบทำยากนะ มันไม่ใช่ทำง่ายๆ เออ เออเนาะ พูดผิดนะคะต้องขออภัยด้วยก็คลิปอะมันไม่ได้ทำแบบง่ายๆนะคะ มันทำยากนะ กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย กว่าจะต้องมาพิมพ์ กว่าจะต้องมาอัด กว่าจะต้องอะไรบางทีอ่ะ ก็เคยท้อนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย